สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกใต้ทะเลอันสวยงาม ไปพบกับสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายครกขนาดยักษ์ ทำหน้าที่เป็นเครื่องกรองน้ำธรรมชาติที่สำคัญที่สุดแห่งแนวปะการัง นั่นก็คือ ฟองน้ำครก พวกมันน่าทึ่งแค่ไหน และมีบทบาทสำคัญอย่างไร ไปติดตามกันเลยค่ะ ฟองน้ำครก หรือ Giant Barrel Sponge เป็นสัตว์ทะเลที่อยู่ในไฟลัมโปริเฟราหรือกลุ่มของฟองน้ำ พวกมันมีรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์ คล้ายกับถังหรือครกขนาดใหญ่ เปิดปากกว้างด้านบน ดูเผินๆอาจเหมือนพืช แต่จริงๆ แล้วเป็นสัตว์นะคะ โดยทั่วไปมักมีสีน้ำตาลแดง และมีพื้นผิวด้านข้างที่อาจจะขรุขระ เป็นสัน หรือมีแอ่งสลับกันไป เจ้าฟองน้ำครกที่เราเห็นกันนี้ สามารถเติบโตได้ใหญ่มากๆ บางตัวมีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง 80 เซนติเมตรเลยทีเดียว และยังมีฟองน้ำในสกุลเดียวกันอย่างเซสโตสปันเจียมูตาที่พบในทะเลแคริบเบียน อาจมีขนาดใหญ่ได้ถึง 1.8 เมตร และสูงถึง 3 เมตร จนได้รับฉายาว่าไม้แดงแห่งแนวปะการังเลยล่ะค่ะ ฟองน้ำครกพบได้ทั่วไปตามแนวปะการังในเขตร้อน เช่น ในแถบฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย และพบได้ในประเทศไทย ส่วนใหญ่มักจะเกาะอยู่บนโขดหิน ซากปะการัง หรือพื้นทะเลในระดับความลึกที่มากกว่า 10 เมตร และอาจลึกได้ถึง 120 เมตรเลยทีเดียว ฟองน้ำครกเป็นสัตว์ที่กินอาหารจากการกรอง โดยจะดูดน้ำทะเลจำนวนมหาศาลผ่านรูพรุนเล็กๆ ทั่วร่างกาย แล้วดักจับอนุภาคอาหารขนาดเล็ก เช่นแบคทีเรีย และแพลงก์ตอน และปล่อยน้ำที่กรองแล้ว ออกทางช่องเปิดขนาดใหญ่ด้านบน การกรองน้ำของพวกมันมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยทำให้น้ำทะเลสะอาดขึ้น กำจัดตะกอน และลดปริมาณสารอินทรีย์ในน้ำ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อระบบนิเวศของแนวปะการังโดยรวม นอกจากจะเป็นผู้กรองน้ำที่สำคัญแล้ว ตัวฟองน้ำครกขนาดใหญ่ยังเป็นเหมือนบ้านพักอาศัยให้กับสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ อีกหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นปู กุ้ง หนอนทะเล หรือปลาบางชนิดที่เข้ามาหาอาหาร หรือใช้เป็นที่หลบภัย และที่น่าทึ่งมาก ๆ ก็คือ ฟองน้ำครก เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอายุยืนยาวมาก ๆ บางชนิดสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานหลายร้อยปี หรืออาจจะถึง 2,000 ปี หรือนานกว่านั้นอีก เรียกได้ว่าเป็นผู้เฒ่าแห่งท้องทะเลเลยก็ว่าได้ ฟองน้ำครกเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทางทะเลอย่างยิ่ง ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาสมดุลและคุณภาพน้ำ แต่ยังเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มลภาวะ และกิจกรรมของมนุษย์ เช่น การทำประมงที่ผิดวิธี หรือการพัฒนาชายฝั่งที่ไม่ยั่งยืน อาจส่งผลคุกคามต่อฟองน้ำครก และแนวปะการังที่มันอาศัยอยู่ การอนุรักษ์ฟองน้ำครก จึงมีความสำคัญต่อการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ และความสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเล ถ้าชื่นชอบเรื่องราวของสัตว์ทะเลที่น่าทึ่งแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดความรู้และเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับโลกใต้ทะเลอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ